มาอัปเดตไตรมาสกันต่อนะครับใน portfolio ผม ซึ่งก็เกือบหมดและเหลือประมาณ สอง ตัวนะครับที่ยังไม่ประกาศไตรมาสออกมานะก็คือ AMAT นะครับกับ Nvidia มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ Palantir ประกาศไตรมาสออกมาค่อนข้างดีนะครับ ก็มี revenue อยู่ที่ หนึ่ง billion นะครับน่าจะแตะ billion เป็นครั้งแรกของ Palantir นะครับ แล้วก็ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะเพิ่มขึ้น year on year เกินคาดมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ ยู เอส Business ครับ โตมา หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year เลย เดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับตรงนั้น ต่อมาครับ อี พี เอส เพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ก็เกินคาดไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ Rule of forty นะครับ นั่นก็คือนั่นก็คือ revenue growth นะครับ บวกกับ profit margin นะครับ ได้ถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยใน quarter นี้ถือว่าโหดมากนะครับ มาดูในเรื่องของ balance sheet กับ cash flow ครับ cash from operation นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบเก้า million นะครับ แล้ว adjust free cash flow มาแล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเก้า million นะครับ มี free cash flow margin อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียว มาดูชาร์ตนี้นะครับ นี่ก็เป็นชาร์ต free cash flow ของ Palantir นะ quarter ต่อ quarter นะครับ ดูเทรนด์ของ free cash flow แก ถือว่าเพิ่มขึ้นแบบสม่ำเสมอนะครับ quarter ต่อ quarter เลย ถ้าแกยังทำแบบนี้ได้ต่อเนื่องเนี่ย ผมว่าราคาปัจจุบันอาจจะเริ่มถูกลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่แน่นอนครับด้วย value ต่างๆ ตอนนี้ Palantir ก็ยังคงสูงอยู่ แต่ถ้าผมว่าถ้าแกยัง generate free cash flow ได้แบบนี้ต่อเนื่องเนี่ย ผมว่า value ของแกเนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้องดูว่าจะคงฟอร์มนี้ได้ต่อเนื่องขนาดไหนนะครับ นี่ครับที่บอกไปตะกี้นะครับ Rule of forty ของ Palantir เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ FICO ครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Adobe ครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี Zeta สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ผมกำลังทำการบ้านอยู่เหมือนกันนะครับ Zeta เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็ถือว่า Palantir เนี่ยอยู่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ มาดู Product ของแกกัน ในเรื่องของ ยู เอส Commercial นะครับ Revenue เนี่ยเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year เลย อยู่ที่ประมาณ สามร้อยหก million นะครับ หลักๆ รายได้ในส่วนนี้ก็มาจาก เอ ไอ พี ของแกนะครับ และยังเหลือดีลในเรื่องของ ยู เอส Commercial เนี่ยอีกประมาณ สองจุดเจ็ดเก้า billion นะครับทำให้เห็นว่าค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียว ต่อมา ยู เอส Government ครับเป็นอีกหนึ่งส่วนของ Revenue แกที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะ Revenue เติบโตมาที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ครับที่ สี่ร้อยยี่สิบหก million ทำให้เห็นว่าในเรื่องของ government เนี่ยหรือรัฐบาลเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ เติบโตอย่างต่อเนื่องมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วน Customer ตัวนี้ก็เติบโตขึ้นมาเหมือนกันนะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ถ้าสังเกตเนี่ยเติบโตมา สอง หลักตลอดเลยนะครับ เก้ ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ต้องดูว่าต่อไป Palantir จะสามารถคงเลขนี้ไว้ได้นานเท่าไหร่นะครับ มาดูเป็นตัวกราฟตัวเลขชัดๆนะครับ Customer เขาเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ จาก ห้าร้อย หกร้อยเนี่ยขึ้นมา แปดร้อย แล้วนะครับ เราเห็นเทรนด์ชัดเจนนะว่า Customer หรือลูกค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องของ Commercial ก็เหมือนกันนะครับ เพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ที่พูดไป จาก สี่ร้อย กลางๆเนี่ยขึ้นมาจะแตะ เจ็ดร้อย แล้วนะครับทำให้เห็นเทรนด์ว่าในเรื่องของส่วนที่ไม่ใช่ของรัฐบาลเนี่ย Palantir ก็ยังคงเติบโตเหมือนกันนะครับ มาดู Conference Call ของบริษัทกันนะครับ ซี อี โอ ของแกครับ Alex Karp mention บ่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ quarter นี้ที่ค่อนข้างโหด แล้วก็มี Impact ที่เข้ามาช่วยอย่างดีนะก็คือ เอ ไอ Leverage นะครับ มา unlock การเติบโตของ Palantir นะครับ ซึ่งทำให้เห็นว่าโมเมนตัมของ Business เนี่ยยังคงดีอยู่ ทำให้แพลตฟอร์มของแกเนี่ย เอ ไอ พี เนี่ยไม่ใช่แค่ Product ในอนาคตแล้วครับ แต่เป็น Product ที่ใช้ทุกวันนะครับ ส่วนในเรื่องของ ยู เอส Commercial ก็ mention ไปแล้วนะครับ ในเรื่องของการเติบโตที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเนี่ย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year เนี่ยทำให้เห็นว่า เอ ไอ ที่เข้ามาเนี่ยทำให้ในเรื่องของ revenue ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นนะครับ mention คำนี้ครับตั้งแต่คลานมาจนถึงการเดินแล้ว แล้วตอนนี้ของเรากำลังวิ่งแล้วนะครับ น่าจะเป็นการพูดถึง step ของแพลตฟอร์มของแกนะครับ เอ ไอ พี ว่าจากที่ล้มลุกคลุกคลานเนี่ยตอนนี้เราวิ่งไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือเติบโตขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Palantir มาดู guidance ของ Palantir กันนะครับ ใน quarter ต่อไปครับ คิว สาม จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปดสาม billion ถึง หนึ่งจุดศูนย์แปดเจ็ด billion นะก็เพิ่มขึ้นจาก quarter ปัจจุบัน ซึ่งถ้ามาตามตัวเลขแบบนี้จริงๆ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เติบโตขึ้น year on year นะครับ ส่วน full year guidance ครับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสี่สอง ถึง สี่จุดหนึ่งห้าศูนย์ billion นะครับ จากที่คาดการไว้ครั้งที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้า นี่ก็เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะครับ โมเมนตัมมาดีมาก ๆ ครับ Palantir แล้วในเรื่องของ ยู เอส Commercial นะครับ ผมว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้ Palantir เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าจะไปอิงอยู่แต่กับ government เนี่ย ผมว่าอนาคตอาจจะอ่อนแอก็ได้ ถ้าสมมุติอยู่ๆรัฐบาลบอกว่าไม่เอาแล้วอะไรอย่างนี้ ถ้าเพิ่มตัวเลขตรงนี้ขึ้นได้เรื่อยๆเนี่ยผมว่า Palantir จะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโหดเลยนะครับ แล้วแกก็คาดการไว้ว่า revenue เนี่ยจะโตอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จากที่คาดการไว้ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งแข็งแกร่งมากครับตัวเลขนี้สำหรับ ยู เอส Commercial Revenue นี่ก็คือตัวเลขคร่าวๆนะครับ Full Year Guidance เนี่ย พวกนี้ก็พูดไปแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ Free Cash Flow นะครับ หนึ่งจุดแปด billion ถึง สองจุดศูนย์ billion เลย ถ้าเอาตัวเลขตัวนี้มาเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง billion นะครับ เข้าสู่ ยี่สิบห้า full year guidance เนี่ย อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด billion ก็เติบโตขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ สามารถ generate free cash flow ได้ต่อเนื่อง ก็ประมาณนี้ครับ Palantir ก็ถือว่าเป็น quarter ที่ค่อนข้างโหดมากนะครับ หลังจากที่ผมค่อนข้างกังวลในเรื่องของ ยู เอส เอ่อ government revenue ของแกนะครับ ก็โชว์ให้เห็นแล้วว่า revenue ในเรื่อง ยู เอส government เนี่ย ไม่ธรรมดาเลยครับ ก็เป็น quarter ที่ดีของ Palantir ครับ ต่อมา AMD ครับ revenue ของแกอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด billion นะครับ เพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ก็เกินคาดมาประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วน earning per share ครับ อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ ลดลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง impact ตรงเนี้ยมาเต็มๆเลยนะครับ ในเรื่องของ export control ซึ่งก็ต้องจับตาดูเหมือนกันครับ แต่เราจะมีข่าวในเรื่องของ AMD เกี่ยวกับ Tariff มาพูดกันด้วยนะครับ มาดูในส่วนต่อไป gross margin ครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งลดลงค่อนข้างเยอะจาก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ แน่นอนมาจาก impact ของ Tariff นะครับ ซึ่งทำให้แกเนี่ยเสียรายได้ไปประมาณ แปดร้อย million เลยนะครับ มาดูในเรื่องของ free cash flow อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง billion ครับ ใน quarter นี้นี่ครับ free cash flow ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง billion นะครับ เมื่อเทียบกับ quarter ที่ผ่านมาก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด million ส่วนปีที่แล้วเนี่ย สี่ร้อยสามสิบเก้า billion ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ free cash flow ของ AMD มาดูในฝั่งของ products ของ AMD กันบ้างครับ ใน Data Center Revenue เติบโตมาที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ที่ สามจุดสอง billion ครับ ส่วน Client พี ซี Revenue เพิ่มขึ้นมา หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ year on year นี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างแข็งแกร่งของ AMD ใน quarter นี้นะครับ แล้วก็ Gaming Revenue ครับ เพิ่มมาอีก เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง billion ครับ ถ้า สอง ตัวนี้รวมกันเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สามจุดหก billion เลยนะครับ Client พี ซี กับ Gaming ถือว่ามาแรงมาก ๆ นะครับ ในส่วนของ Segment สอง ตัวนี้ของ AMD นะครับ ส่วน Embedded ตัวนี้ก็ลดลงมา สี่เปอร์เซ็นต์ แปดร้อยยี่สิบสี่ million นะครับ เรามาดู Revenue Data Center ของ AMD นะครับ สังเกตว่าตั้งแต่ Tariff ออกมาเนี่ย Revenue ของ AMD ในเรื่องของ Data Center เนี่ยลดลงนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้เห็นว่าในเรื่องของ Tariff เนี่ย Impact AMD ค่อนข้างหนักอยู่นะครับ แต่ยังดีที่มีเรื่องของ พี ซี แล้วก็ Gaming เข้ามาช่วย AMD นะครับ ก็เลยทำให้ Revenue ของ AMD เนี่ยไม่ได้ดูลดลงเยอะนะครับ ซึ่งในเรื่องของ Data Center เนี่ยเขาคาดการไว้อยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม billion นะครับ แต่ออกมาใน quarter นี้ก็ สามจุดสอง ครับ ถือว่าพลาดไปนิดนึงนะครับ นี่ครับ Data Center ที่ลดลงมา สามจุดสอง million นะครับ ส่วนที่สำคัญนะครับก็คือในเรื่องของ Client แล้วก็ Gaming Segment นะครับ ถือว่าเยอะกว่า Data Center อีกนะครับ แล้วอะไรที่กระโดดขึ้นมาก็คือ Gaming ครับ จาก quarter ที่ผ่านมาเนี่ย หกร้อย million นะเพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยที่ พันหนึ่งร้อย million นะครับทำให้เห็นว่าในเรื่องของ Product License ของ AMD เนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับ นี่ก็เป็น Revenue Segment นะครับของ AMD ที่พูดไปนะครับ Data Center ก็แน่นอนครับค่อนข้างย่ำแย่อยู่เหมือนกันใน quarter ต่อ quarter นะครับร่วงลงมา สิบสองเปอร์เซ็นต์เลย แต่ year on year ยังคงเติบโตอยู่นะครับ แต่ที่ฉายแสงสำหรับ AMD ใน quarter นี้ก็น่าจะเป็น Client and Gaming นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลย มาดูคำสัมภาษณ์ของลิซ่าซูนิดหนึ่งนะครับ ซี อี โอ ก็บอกว่าแกเห็นสัญญาณที่ดีนะครับ ในเรื่องของในเรื่องของ demand นะความต้องการในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ยังบอกอีกหนึ่งอย่างว่านี่คือเป็นตัวบ่งชี้สำคัญนะครับ ในเรื่องของ China Export นะครับ หรือว่า Tariff นั่นเอง เรามาดู Guidance ของ AMD ใน quarter ต่อไป แล้วก็ปีนี้จะเป็นยังไง คิว สาม ครับ คาดการไว้ที่ แปดจุดเจ็ด billion เลยนะครับ จากปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด billion นะครับ แล้วก็เพิ่มจากการคาดการณ์ครั้งก่อนด้วยนะครับ การคาดการณ์ครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสาม billion นะครับ ซึ่งเลขนี้ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ร้อย million เลย ทำให้เห็นว่าในเรื่องของ คิว สาม เนี่ยอาจจะมีข่าวดีกับจีนหรือเปล่านะครับ ซึ่งเรามาดู revenue ที่คาดการไว้นะครับ อันนี้คือล่าสุดที่ออกมานะก็เกินคาดไปเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ในเรื่องของ quarter ที่ สาม นะครับ ตอนแรกเนี่ยแกคาดการไว้ที่ แปดจุดสาม เนี่ยจะกระโดดขึ้นไป แปดจุดเจ็ด เลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็หลังจากที่ quarter ออกได้ไม่นานนะครับ ข่าวนี้ก็โผล่ออกมาครับ Trump announce นะครับ ประกาศว่าจะเพิ่ม tariff ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ชิปทุกอันนะครับ ที่ไม่ได้ผลิตในอเมริกา แต่ครับแต่จะยกเว้นนะครับ ถ้าใครสร้างชิป หรือว่ามีคำพูดในในว่าจะผลิตชิปใน ยู เอส เนี่ย เราจะไว้ในเรื่องของ tariff นะครับ ก็คือไม่โดน tariff นั่นแหละ ถ้าคุณมาสร้างหรือมาผลิตชิปเนี่ยใน ยู เอส นะครับ แล้วก็บอกเป็นในๆด้วยนะครับทรัมป์แม้ว่าจะกำลังสร้างโรงงานอยู่เนี่ย แล้วยังไม่ได้ผลิตเลยด้วยซ้ำเราก็จะไม่เก็บเงินนะครับ ในเรื่องของ tariff ถือว่าพี่ทรัมป์แกก็อยากให้สร้างชิปใน ยู เอส เหลือเกินนะครับ เพราะผมเห็นข่าวเนี่ย สิ่งที่ผมมองว่าใครจะได้เปรียบนะครับ ผมคิดออกหนึ่งตัวก็คือ เอ เอส เอ็ม แอล นะครับ ผมว่า เอ เอส เอ็ม แอล จะได้ benefit จากเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าอะไรหนึ่งนะครับ เจ้าหลักๆที่ซื้อ product ของ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยคือ ที เอส เอ็ม นะครับ แล้วก็จะมี Samsung Intel นะครับ แน่นอนครับว่า ที เอส เอ็ม เนี่ยก็พ่วงมาอีกเจ้าใหญ่ๆนะครับ ก็คือ Nvidia แล้วก็ AMD ที เอส เอ็ม เนี่ยแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าผลิตโรงงานในอเมริกานะครับ แล้วพอ ที เอส เอ็ม ได้เปรียบเนี่ยความต้องการเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมว่ายังไงแกก็ต้องซื้อ product ของ เอ เอส เอ็ม แอล นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับทุกอย่างมันจะกลับมาที่ เอ เอส เอ็ม แอล หมดเลย ผมว่าใน long run เนี่ย เอ เอส เอ็ม แอล ก็ยังดูดีมากนะครับ เรามาดู statement ของ ที เอส เอ็ม นะครับ ก็หุ้นก็เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่ที่พูดไปนะครับ ข่าวเมื่อกี้ที่ทำพูดถึงเรื่อง tariff ว่าจะยกเว้นนะครับ ใน March เนี่ยเดือนมีนานะครับ ที เอส เอ็ม เนี่ยได้ประกาศไปแล้วนะว่าจะมาลงทุนใน ยู เอส เนี่ย ร้อย billion ครับ ก็เหมือนที่ผมบอกไปเลยครับว่าถ้ามาเปิดแล้วสิ่งที่ต้องการก็คือต้องการ Product เอ เอส เอ็ม แอล นะครับ ก็ต้องดูว่าตัวเลข เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่าใน quarter ต่อๆไปนะครับ แล้วพอข่าวในเรื่องของทรัมป์เนี่ยประกาศไม่ทันไรนะครับ NVIDIA กับ AMD อ่ะก็คือจะจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับจากรายได้ที่ขายให้ China เนี่ยให้ ยู เอส นะครับ ก็ถ้าขายให้ China ได้ร้อยก็จะส่งให้ ยู เอส เลยครับ สิบห้า บาท ก็ถือว่าเจ็บไหมก็ถือว่าเจ็บแล้วครับ แต่ได้ขายให้ China ที่ตลาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของผู้ผลิตชิปอย่าง NVIDIA แล้วก็ AMD นะครับ แต่หลักๆก็ยังขายตัวล่าสุดให้ไม่ได้นะครับ ยังขายได้แต่ตัวแบบรุ่นต่ำๆอยู่นะ เพราะว่าก็ยังกลัวว่าจีนเนี่ยจะขยับเข้ามาใกล้อเมริกาเกินไปนะครับ ก็ยังขายให้ตัวต่ำอยู่ครับ เอช ยี่สิบ นะครับเนี่ยครับส่วน AMD ก็จะขาย เอ็ม ไอ สามร้อยแปด นะครับ ก็ถ้าเราจะมาเทียบกับปัจจุบันนะครับที่ AMD เนี่ยเสียรายได้ไปประมาณ แปดร้อย million นะครับ ในเรื่องของ ยู เอส government เนี่ย Tariff เนี่ย ผมว่าอันนี้ก็อาจจะ generate revenue ให้ AMD ได้อีกนะครับ ถ้าขายให้ China ได้แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของ NVIDIA ครับ ตัวเลขน่าจะโหดกว่า AMD แน่นอนครับ สี่จุดห้า billion เลย แทบจะ ห้า เท่าของ AMD นะครับ ผมก็เป็น สอง ตัวที่ไม่กล้าเอาออกจากพอร์ตเหมือนกันครับ AMD กับ NVIDIA ประมาณนี้ครับสำหรับ AMD ในมุมมองผมก็ถือว่าเป็นไตรมาสที่โอเคนะครับ แต่ยังมีในเรื่องของความไม่แน่ไม่นอนในเรื่องของ Data Center เหมือนกันว่าใน quarter หน้าตัวเลขจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็หลังจาก Tariff ที่โดนผ่อนผันแล้วเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เสียไปเนี่ย ตัวเลขจะออกมายังไงนะครับ ตามที่คาดหรือเปล่าที่ แปดจุดเจ็ด billion ก็ต้องรอดูในไตรมาสต่อไป แต่ผมว่าไตรมาสต่อไปเนี่ยน่าจะมันแน่นอนครับสำหรับ AMD กับ NVIDIA ก็ถือว่าเป็นไตรมาสที่ดีครับ ต่อมา ANET ครับ Arista Revenue ครับใน คิว สอง นี้ สองจุดสองหนึ่ง billion นะ เพิ่มขึ้น สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ปีต่อปี เกินคาดมา สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ และ Management ก็ยังบอกว่ามี demand เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ Earning per share ครับ Non GAAP เติบโตขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ปีต่อปีนะครับ แล้วก็เกินคาดมาเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียว Gross Margin ก็เพิ่มขึ้นนะครับ หกสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์เพิ่มมาจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้เห็นโมเมนตัมที่ดีนะครับ แล้วก็ Operating Margin เพิ่มขึ้นมาครับ สี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์เลย ถือว่าเพิ่มขึ้นหมดเลยนะครับ ในเรื่องของ gross แล้วก็ operating margin ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ สัญญาณที่ดี ดู cash flow ครับ ใน quarter นี้ครับ generate ไปที่ หนึ่งจุดสอง billion ก็นำประมาณเกือบ สองร้อย million เนี่ยไปซื้อหุ้นคืนนะครับ แล้วก็ยังเหลือแผนว่าจะซื้อหุ้นคืนเนี่ยอยู่อีกประมาณ หนึ่งจุดสี่ billion นะครับ ก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีสำหรับ ANET นะครับ หลังจากที่หุ้นร่วงมาค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ก็กลับตัวมาแล้วนะครับสำหรับ ANET แตะ all time high แล้วครับ หลังจากที่ร่วงมาในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็กลับตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ แตะ all time high ไป ผมก็ซื้อ double ให้นะครับ หลังจากที่ร่วมทนทุกข์กันมาในตอนขาลงนะครับ พอขึ้นแตะ high ใหม่ผมก็ double ให้นะครับ ถือว่าเป็นรางวัล มาดู Product ของแกครับ Revenue เติบโตขึ้นมา สามสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ หนึ่งจุดแปดแปด billion เลย demand ความต้องการในเรื่องของ High Speed Switching เนี่ยสำหรับ Data Center แล้วก็ เอ ไอ Cluster เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย Service ครับ ก็ยังคงเพิ่มอยู่ครับ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ สามร้อย million นะครับ แต่ดูในเรื่องของ Margin เนี่ยหลักๆ น่าจะมาจาก Product ของ ANET ทั้งนั้นเลยนะครับ ซี อี โอ บอกว่า เอ ไอ Networking เนี่ยมีโอกาสเติบโตค่อนข้างดีนะครับ เป้าหมายของเราเนี่ยคือ achieve เจ็ดร้อยห้าสิบ million นะครับ ในเรื่องของ Back End เอ ไอ Networking ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งอยู่ตามที่เราคาดการอยู่นะครับ แล้วสิ่งสำคัญก็คือนั่นคือ new market share ของ ANET นะครับ จะเป็นรายได้ตัวต่อไปของ ANET นะครับ ในเรื่องของ back end เอ ไอ networking นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีของ ANET เหมือนกันครับ เรามาดูโอกาสการเติบโตของ Data Center นะครับ Top ห้า ยู เอส นะครับ ก็มีนี่เลยครับ Amazon Apple Meta Google Microsoft นะครับ ส่วนในเรื่องของ Chinese Tier หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็น Alibaba Baidu แล้วก็ Tencent นะครับ ก็ Revenue หลักๆ น่าจะมาจากแก๊งพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วเรามาดู potential กันครับ ในเรื่องของ Product ตอนนี้เราอยู่ประมาณ เราอยู่ประมาณประมาณนี้นะครับ ผ่านครึ่งทางมาเรียบร้อยแล้ว เราอาจจะได้เห็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นจาก แปดร้อย Gigabit per second ตัวนี้มาเป็นรายได้ให้ ANET แล้วนะครับ ในช่วงปลายปลายปีนี้นะครับ ส่วนในปีต่อๆไปเนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัวนะครับ ก็ต้องดูว่า revenue จะ generate ให้ประมาณที่เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรอติดตามดูต่อไปครับ มาดู market share ครับที่ ANET เนี่ย ค่อยๆ กัดกินแชร์ของ Cisco นะครับ ก็เพิ่มขึ้นชัดเจนครับ แล้ว Cisco ก็ลดลงมาชัดเจนเหมือนกัน ก็ค่อยๆ ทอน market share จาก Cisco มานะครับ เรื่อยๆ โอเคมาสรุป Financial Highlight อีกหนึ่งทีนะครับ สั้นๆ อันนี้ quarter ต่อ quarter เลยนะครับ เพิ่มขึ้นชัดเจนครับ Gross Margin ก็จะอยู่ราวๆ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าโหดพอตัวเลย Operating Margin เหมือนกันนะครับ ประมาณ สี่สิบ ปลายปลายๆใน คิว สาม เนี่ยเป็นยังไงนะครับ สองจุดสองห้า billion นะครับ Gross Margin หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Operating Margin สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นจาก quarter ที่ผ่านมานะครับ ที่ สองจุดสองศูนย์ billion นะครับ ให้ดูอีกหนึ่งจุดที่สำคัญเหมือนกันของ ANET นะครับ ก็คือ Free Cash Flow ที่ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น trailing twelve month ก็นี่เป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับ ANET ครับ Free Cash Flow ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ ANET ครับ ก็ถือว่าเป็น quarter ที่ดี ต่อมาครับตัวสุดท้ายนั่นก็คือ CEG ครับ Constellation Revenue ครับ หกจุดหนึ่ง billion นะ เพิ่มมา สิบเอ็ด จุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year ก็เกินคาดมาที่ ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ส่วน earning per share ครับก็ชนะมา สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าผ่านนะครับทั้ง revenue ทั้ง earning ส่วน gross margin ครับสำหรับ หก เดือนที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่สี่ billion ส่วน balance sheet ครับ net cash ครับก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่ง billion ครับ แล้ว free cash flow guidance เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ billion ถึง สี่จุดสอง billion เลย เรามาดู product ของ CEG กัน นี่ครับ Nuclear Operation เก้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าดูตรงนี้นะครับ สีส้มๆนี่ ซึ่งหมายความว่าอะไรนะครับ ก็คือถ้า reactor เนี่ยวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเต็มนะครับ full power เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นแปลว่าพลังงานเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเสถียรเลย แล้วก็ operate อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด trillion วัตต์ต่อชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าถามว่าเลขตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ ก็คือถ้าเอาทั้งหมดเนี้ยมาตั้งอยู่ที่ไทย สามารถจ่ายไฟให้ประเทศไทยได้ทั้งประเทศเลย ประมาณ สิบ อาทิตย์เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาปิด reactor นิวเคลียร์เนี่ยเพื่อซ่อมแซมเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้า วันนะครับ ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยกว่า average นะครับ ซึ่งยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ก็คือถ้าปิด reactor เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเสียรายได้ไปแน่นอนครับ ยิ่งน้อยยิ่งดี มาดู average number ครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วันครับ ซึ่งแน่นอนว่า Nuclear Power Plant เนี่ยก็ต้องการซ่อมแซมเหมือนกันนะครับ ทุกทุกหนึ่งถึงสอง ปี ถ้าให้เทียบกับรถนะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกับเราเอารถเข้าศูนย์นะครับ เพื่อให้เขาเช็คเบรกช่วงล่างท่อนะครับ แล้วก็วิ่ง test ดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ Engine Control เป็นยังไง ต้องอัปเกรดซอฟต์แวร์ไหนไหมต้องลงอัปเกรด part รถส่วนไหนบ้างอะไรอย่างนี้ ก็คือว่าเปลี่ยนยกชุดนะครับ ก็ใช้เวลาไป สิบเก้า วันก็ถือว่าค่อนข้างเร็วเลย ก็หลังจากที่ Conference Call ออกมานะครับ ก็มีการพูดถึงดีลเนี่ยกับ Meta นะครับ ยี่สิบ ปี ตัวเลขน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิกะวัตต์นะครับ ในเรื่องของ long term ยี่สิบ ปีเลยนะครับ ซึ่งถามว่าตัวเลข หนึ่งจุดหนึ่ง กิกะวัตต์เนี่ย เยอะประมาณเท่าไหร่ ก็สามารถจ่ายไฟให้บ้านเกือบ หนึ่ง ล้านหลังใน ยู เอส เนี่ย ติดต่อกัน หนึ่ง ปีนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะมากเลย ก็เป็นดีลที่ดีสำหรับ CEG เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Clean Clean Energy นะครับ จะกลับมาทำการแล้วนะครับ อีกประมาณ สอง ปี จะเริ่ม generate revenue ให้กับ CEG แล้วนะครับ มาดูตัวเลขที่สำคัญของ CEG กันหน่อยครับ ในเรื่องของ Customer นะครับ Operational Metric ซี แอนด์ ไอ นี่คือ Client and Industry นะครับ ก็หา Customer ใหม่มาได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ Gas New Customer เนี่ยเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวเนี้ยตัวเลขเนี้ยถามว่าเพิ่มขึ้นก็ดีไหมก็ดีนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือตัวเลข สอง ตัวนี้ครับ ก็คือ renewal rate นะครับ ก็คือลูกค้าปัจจุบันเนี่ยต่อต่อสัญญาต่อไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยสูงมากนะครับ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเลยครับ ต่อมาใน คิว สอง สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัว Electric Load Served by Region เนี่ยหลักๆก็คือจำนวนนะครับที่ CEG เนี่ยส่งไฟฟ้าให้กับ Customer นะครับ ซึ่ง Wholesale ตรงนี้ก็คือ Feeling เหมือนขายปลีก แล้วก็อันนี้คือส่งให้บริษัทตรงๆเลย เราเห็นว่าหลักๆเนี่ย CEG จะส่งตรงๆเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และอีกหนึ่งตัวเลขที่สำคัญก็คือ Data Center Customer ตัวนี้ครับ ใช้พลังงานมากขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ต้องดูว่าตัวเลขตรงเนี้ยจะเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับในเรื่องของมี Executive Order มาจาก President Trump ด้วยนะครับ บอกว่าจะขยายในเรื่องของ Nuclear Energy เนี่ยไปที่ สี่ร้อย กิกะวัตต์ภายใน สองพันห้าสิบ นะครับ อีก ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ความต้องการก็คือเพื่อที่จะชนะ เอ ไอ Race นะครับ เป็นที่หนึ่งในเรื่องของ เอ ไอ นะ อเมริกา เรามาดูในเรื่องของ Guidance กันครับ แล้วก็ Outlook เต็มปีเนี่ย Earning per share เนี่ยจะอยู่ราวๆ แปดจุดเก้า ถึง เก้าจุดหก เหรียญนะครับ ซึ่งคาดการไว้อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสี่สี่ ก็อยู่กลางๆเลย ยังเหมือนจะยังไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมแล้วยังทรงๆอยู่นะครับ ในเรื่องของ guidance ของ CEG ตอนนี้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะครับ มาดูตรงนี้ครับ operating earning นะ per share เนี่ยจะเพิ่มเพิ่มพูนขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ แล้วก็จะเพิ่มในเรื่องของ free cash flow before growth เนี่ยสอง billion ต่อปีเลยนะครับ ถ้าสามารถทำได้เนี่ยผมว่า free cash flow เป็นเรื่องสำคัญมากครับสำหรับนักลงทุน ถ้าทำได้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะซึ่งเรามาดู free cash flow ใน quarter ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้า million นะครับใน quarter ปัจจุบัน ซึ่งเป็นบวกเนี่ยครั้งล่าสุดที่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วดูเทรนด์ของ free cash flow อันนี้เป็นปีนะครับ เริ่มกลับมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นบวกได้เมื่อไหร่เนี่ยผมว่า CEG อาจจะแข็งแกร่งขึ้นมากเลยนะครับโอเคหลักๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับ CEG ก็ถือว่าเป็น quarter ที่อนาคตดีครับ แต่ปัจจุบันยังทรงๆอยู่ ก็ต้องดูว่าแกจะ execute ได้ไหมในอนาคตนะครับ ตามที่แกวางทางไว้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับไตรมาสของหุ้นในพอร์ตผมนะครับ แต่ยังเหลืออีก สอง ตัวที่ต้องติดตามเหมือนกันนะครับ ก็คือ AMD กับ NVIDIA แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเทรนด์เนี่ยมาแรงมากนะครับ ในเรื่องของ เอ ไอ Build Data Center ต่างๆ ก็ต้องรอดูอนาคตครับจะเป็นยังไงต่อไป ก็ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันเมื่อเราเจอกันครับผม